สวัสดีครับพบกับเรานะครับในช่องพลายแซมสันขวัญเมืองนะครับวันนี้ก็ อยู่ในโครงการนะครับก็ ถึงฤดูกาลปลูกหญ้านะครับ
อืมปลูกหญ้าแล้ว
วันนี้ก็อีกสองแปลงนะครับวันนี้ แต่ว่ายังรอรถยกล่องอยู่นะครับ
วันนี้เป็นแปลงของ
ของพลายบุญส่งนะครับหรือว่าของควานเต้ยนะครับ
อ๋อของพี่แซมปลูกเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ของพี่แซมก็เสร็จแล้วครับอยู่ฝั่งนู้น
พี่แซมปลูกแล้วเสร็จแล้วนะคะแปลงหนึ่ง
แล้วก็นี่ก็
นี่ก็ นี่กำลังแปลงของบุญทรงนะคะตอนนี้ก็ นี่ค่ะไถแล้ว ไถแล้วนะคะ ก็ว่ายังไม่ได้ยกล่อง
ครับว่าจะมากลบล่องนะครับวันนี้
ก็จะมาช่วยปลูกนะคะดู แต่ว่าวันนี้ อ่าควันเต้ยของเรา มีผู้ช่วยเยอะค่ะวันนี้
มีทั้งผู้ช่วยมีทั้งกำนันนะครับอบตมาหมดนะครับวันนี้
อืม
อ่ะมาช่วยกันทุกคนนะครับ
อืมมาช่วย
ไม่ได้มีอะไรนะครับ
จ้างบอนนี่เต้ย จ้างบอนนี่พนักงานนี่
จ้างครับ
โอ้จ้าง
แต่ต้องให้รอให้มีตังค์ก่อนนะครับถึงจะจ่าย
<laughs>
ไม่มีไม่หนีไม่จ่ายครับ
เออไม่มีไม่หนีไม่จ่ายนะครับ ควันเต้ยบอกว่าจ้างแต่ว่า อ่ายังไม่จ่าย
จ้างแบบไหนเนาะจ้างแบบไม่จ่าย
อืมจ้างแบบไม่จ่าย
โอ้ น้ำก็ไม่ให้ลูกน้องกินเลยลูกน้อง
ดู นี่ก็เป็นพนักงานของควันเต้ยนะคะน้องๆมาจากบ้าน อ่าโนนสำราญบ่
บ้านนนมวล
โนนสำ โนนมวลเออเฮ็ดหยังกับมวลเห็นบ่
อ่า
มาซอยกันจะคนละมันนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าว้านี่คนนี้มวลกับมู <laughs> มีดบ่มีบ่มือเดามีดมา อืม
มีดอยู่เฮือนเทินอื้อเทินเอาจาน เอามาให้เพิ่นตัดเอาหยัง
อ่ะนี่ก็กำลังตัดยอดอันนี้จะเป็นหญ้าของโครงการนะคะแจก ส่วนหญ้าที่เรา อ่า ไปตัดวันนั้นที่อำเภออะไรนะ
กาบเจิง
กาบเชิง ก็ลงแปลงพี่แซมแล้วเนาะ
ไม่ใช่
ก็ลงลงบางส่วน
ลงเป็นลงเป็นบางส่วนครับ
อ่าลงบางส่วน แล้วก็จะไปลงแปลง มีอีกอีกหลายแปลงค่ะมีอีกหลายแปลงตอนนี้ก็ นี่อันนี้ตัดยอดของหญ้าที่แจกก่อนก็จะดู อ่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะงงๆแงะๆไม่รู้นู่น ดูสภาพหญ้า
เข้าใจเวลางงๆอย่างเงี้ย
<laughs> เข้าใจว่าเตยงงๆแงะๆเข้าใจนะคะเข้าใจ
เข้าใจครับ
ส่วนนี้ไฟโซนของเรากะว่าจะมานี่ค่ะ เอาจอบมาแล้วเนี่ย
เอา
จอบก็เอามาแล้วนะคะนี่แต่ว่า ยังไม่ได้ยกล่อง ก็เลยผู้ช่วยก็เยอะแล้ว ก็เลยต้องมา ยืนให้กำลังใจใช่ไหมคะ ได้อะไร
อาจารย์ ห้องเขา อยากเป็นลม
ก็มีหอดหอเขามาส่งลูกน้อง
โอ้
มันสิพ่ออิ่มกันบ่ละมู
ฮะ บริหูแล้วสิมาหลายคน
โอ้
เห็นแต่ควานเตยผู้เดียวครับ
อ่า
ขี่ผ่านกันอ้าวเขายังมาจอดครับ
เขาบ่จอดเออ
ก็เลยได้ห่อมาห่อเดียว
ใส่ใส่ได้ได้ได้อีหยังหอเขา
ต้มไก่ครับ ไปแขวนไว้เด้อทิเด้อ
หมาสิเอาไปกินก่อน
หิวยามใดก็แวะมา ถือว่าเป็นเซเว่นก็กินได้ทุกเวลาเด้อ
อืม วันนี้เราอ่ะเป็นพี่ใหญ่นะคะเดินสำรวจงาน
ได้ทำอะไรอีกแล้วมันเดิน
ไม่ได้ทำอะไรอีกแล้วเพราะว่านนพนักงานเขาเยอะ สิได้ยกบ่มื้อนี้ล่ะ
โอ้จักจะได้ดอกพี่ จะไถเนี่ยอะไรดอก
ตอนนี้รถไถ
เอาจอไว้นี่บ่ล่ะ
รถไถยังไม่ว่าง
เออที่มันนี่เลยพี่
อ่าต้องรอรถมายกล่องนะคะถ้ายกล่องปุ๊บเราก็จะได้อ่า น้ำยานะคะลงล่องเลย มาเดี๋ยวจะพาไปดูอีกสวนหนึ่งค่ะ
แรง
เอออีกแปลงหนึ่ง วันนี้เราทำงานอ่า สองที่ เพราะว่าสองควานเราแบ่งกันคนละ
สังกัด
คนละสังกัดเลยวันนี้อ่าแปลงใครแปลงมันนะคะอันนี้อันนี้จะเป็นแปลงของบุญทรง ส่วนของควานเทนจะเป็นแปลงของ น้ำอ้อยกับท่านว่า
ใช่ครับ
อืม
ถ้าคุณเป็นพนักงานผู้เฒ่าครับนี่เป็นรุ่น
เดี๋ยว โอ้ <laughs> คนเตยบอกว่าทั้งฝุ่นเป็นพนักงานคนเฒ่า ทั้งนี้พนักงานวัยรุ่น เดี๋ยวรอดูเขาวัยรุ่นกับคนเฒ่าอันไหนจะทำงานดีกว่ากัน
เนี่ยถ้ายกล่องนี่เข้าเดียวได้แล้วเนี่ย
อืมก็เดี๋ยวเร็วเลยแหละ อ่ะเดี๋ยว
เศร้าละเปงเลยเอ้า
เดี๋ยวเราไปที่แปลงนู้นอีกต่ออีกแปลงนะคะ อ่าตอนนี้เราก็มาถึงอีก แปลงหนึ่งนะคะวันนี้ความรับผิดชอบของ ควานเทนนะคะวันนี้ เมื่อกี้เราไปแปลงควานเต้ยมาแล้วนะคะ อันนี้คือลงพันหญ้าเสร็จแล้ว รอแค่ กลบตอนะคะตอนนี้ ปลายสอนเรากำลังอ่าบรรเลงนะคะบรรเลงแล้ว ถึงว่าจะมาคุมงานอย่างเดียวนะคะไม่ได้แล้ว ต้องลงมือเองนะคะ หยดปุ๋ยแล้วบ่ ปุ๋ยนะยอดบุญกักไรปุ๋ย ยอดเสียเพื่อปุ๋ยเลย โอ้ ไปแล้วค่ะตอนนี้ ตอนนี้พนักงานกำลังพักเที่ยงอยู่นะคะ เพราะว่ามาทำแต่เช้าตอนนี้ก็ได้เวลาเที่ยงกินข้าวแล้วนะคะพนักงานยังไม่ลงนะคะพายสอน จับก่อน อืม พนักงานยังพักกินข้าวบางคนก็ ยังไม่มานะคะ แล้วก็ รถก็ กำลังยกล่องอีกแปลงนึงนะคะนู่นอีกฝั่งนู้น แปลงนี้คือลงหญ้าเต็มแล้ว โอ้ มีแขกมา ปานออสสงสัยจะมาช่วยงานหรือเปล่านะครับ
ออกทางไว้
ฮะ
ว้าไปรถกันยิงเองเหรอ
เออ <laughs> โอ้ปานออสมาแล้วครับ
ออกทางไว้ อยากอมยิงเองล่ะ
อืม
ไปกลางดอกรถกมยิงเหรอ
อืม อืม เหลือแค่กลบร่องค่ะถ้ากลบถ้าสับเสร็จแล้วก็ กลบก็แป๊บเดียวนะคะกลบจะง่ายกว่า ของควานออสปลูกเสร็จยัง
ยังครับยังสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กำลังลงมือครับวันนี้ก็ตัด
กำลังลงมือ
ตัดยอดไว้ครับ
ขาหายแล้ววะ
เกือบใกล้จะหายแล้วครับเหลือนิดเดียว
ถ้าจะหายแล้วใส่บูทได้แล้ว
ครับ ครับ อยู่ไม่ได้แล้วครับ
อืมอยู่ไม่ได้แล้วเพราะว่า
ไม่ได้แล้ว
ถึงเวลา
ถึงเวลาปลูกหญ้าแล้ว
ต้องปลูกหญ้านะคะ
เดี๋ยวไม่ทันการ
เดี๋ยวไม่ทันการถ้าฝนหมดนี่
ครับ
ก็จะ
ฝนหมดก็เรียบร้อย
เรียบร้อยนะคะปลูกไม่ทันแน่นอน
ทันครับปลูกไม่ทัน
โอ้เสียงอะไร อ๋อลุ้นนะคะว่าพลายสนเราจะอีหวานขึ้นหรือเปล่า
ความดัน
มีด
ความดัน
<laughs> มีดก็ใหญ่ด้วยนะคะดู อ่าเดี๋ยวเรารอให้พลายสนมาถึงแล้วเดี๋ยวถามดูว่า อ่าร้อนแดดหรือเปล่านะคะวันนี้
ขึ้นหรือยังครับนี่วันเล็กครับ
อ้าว ทำดันอีหวานขึ้นยังครับทำไมมาพักเร็วจัง
วันนั้นหรืออะไรขึ้น
ขอให้ครับ
ฮะ
ขอให้
อะไร
ขอให้
คอแห้ง อ๋อ
คอแห้ง
ไม่ได้เอาคอทำที่ไหนเอามือ
ขอให้หายใจ
เอาคอหายใจ
ฮะ
<laughs>
เออใส่กีบดูพอดีเลย
ดูดูมีดนะครับดูมีด
เนี่ยเราลองไงล่ะใส่กีบพอดีเลย
โอ้ด้ามมันหนักนะคะดู
เออนะ
ได้กี่ล่อง
สอง
ใส่มือควาน
ได้สองล่องนะคะต้องมาพักเพราะว่าเห็นบอกว่าคอแห้งนะคะ
เออใส่มือควานเออ มือควานพอดีเลย ปึ๊บ
ว่าวันนี้แดดก็ร้อนพอสมควร
ไม่เดือดเท่าไหร่แล้ววันนี้
อืม
บนบนเนี่ย
เออไม่แน่ตอนเย็นอาจจะตกนะวันนี้ ถ้าตกพอดิบพอดีก็หญ้าจะเกิดสวยแต่ถ้าตกแรงมาก็
นั่น
แน่นอีกนะคะก็
เป็นดินลูกทราย
เป็นโรคเป็นโรคฮิตครับก็เลยต้องทำช้า
อ๋อเป็นโรคฮิต อืม
เป็น เออ
อ๋อ อันนี้เมีย
นี่แล้วตัดยอดยานี่แล้ว
เมียโทรตามแล้วครับ
ป่าสวน
ควานออสของเรา
เป็นยัง เออเดี๋ยวก็ไปเลยดิ
<laughs>
ตัดเปรี้ยวตัดเปรี้ยว นี่แหละ นี่ไปจะลื่น
ฮะ
เชาใช้เกี้ยงติดต่อ
โอ้
ยานี่พอดี
น้ำมัน ตัดมันได้มั้ย
ยาอยู่ลูก เจาะเอง ให้เราเจาะ
โอ้เฉาะฮะ
ขับอยู่นี่ เอ๊ะเป็นเรื่องนี้
อันนี้ก็เดี๋ยว ถ้าอ่าหญ้าขึ้นเดี๋ยวเราจะมาให้ชมนะคะว่าอ่าการปลูกหญ้า จะเกิดดีหรือเปล่าอันนี้ของคอนเทนนะคะกับคอนเต้ยอีกสวนหนึ่งนะ คอนเต้ยก็พนักงานเยอะหน่อย ส่วนคอนเทนเห็นคอนเต้ยบอกว่าอ่าพนักงานมีแต่ อ่าคนแก่นะคะอืมก็เลยหายหมดเลยไม่เหมือนวัยรุ่นทางนู้นนะคะยังคลึกครื้นอยู่ ตอนนี้มีแต่ คนแก่อ่าพรายสอนนะคะคนเดียว โน่น ทำคนเดียวนะครับเอ้า สับใหญ่เลย เออ โอ้เมื่อกี้พักกินน้ำแล้วก็เอาต่อนะคะ ฮะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะฝากติดตามด้วยนะคะในช่องของเราค่ะช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะคะกดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะคะสวัสดีค่ะ